นะ สาเหตุที่วัดดอนคาได้เหรียญบล็อกนี้มาเนี่ยเพราะปี2499เนี่ย ยังไม่ทำเหรียญหลังปี2500แต่ในวัดในจังหวัดราชบุรีอ่ะที่ได้เหรียญปี2500มาแจกในงานอ่ะคือวัดแหลมทอง
อืม
วัดแหลมทองน่าจะปิดทองปี0หลังปี07อ่ะ
อืม
ต้องหลังปี07เพราะ ในหลังคาโบสถ์วัดแหลมทองอ่ะเมื่อปีประมาณ50กว่านะครับบูรณะ
อืม
ได้เหรียญแล้วว่าเงินออกมาแล้วก็เหรียญ07
เซมา
เหรียญเสมาเล็ก07ผิวเป็นผิวไฟนะกับเหรียญพ่อเงินธัญหอมบล็อกขยื่นอ่ะ หมายความว่าทำไมบล็อกขยื่นก็คือบล็อกสวยๆแจกหมดบล็อกขยื่นเนี่ยก็คือนะเหมือนกับไม่สวยอ่ะก็ไม่ค่อยได้แจกเพราะวัดแหลมทองไปขอก็ได้เหรียญบล็อกนั้นมา
รู้คุณค่าทุกอย่างประวัติของเขาดีใจได้นำมาเผยแพร่ให้แฟนเพจรู้จัก
อ่ะ คือเก็บพระให้ประสบความสำเร็จเก็บพระให้มีความสุขคือเห็นแล้วต้องรู้ว่าหลวงพ่ออะไรแล้วรู้ว่าท่านเก่งยังไง ยิ่งรู้ที่มาที่ไปคุณก็จะยิ่งมีความสุขในการได้เห็นพระองค์นั้นทุกๆครั้งที่เห็นที่ส่อง
เสมา 2,500 ยัง 2-30,000 เลยครับอาจารย์
ก็ พระเครื่องเนี่ยไม่ได้ผิดที่พระ
อืม
ผิดที่คนพูดคนแรก
อืม
พระเครื่องที่คนรู้พูด
อืม
ก็แพง
ได้
พระเครื่องที่คนไม่รู้เดา แล้วพูด ก็ถูก
อืม
แต่ก็เป็นโชคดีของพวกเราถ้าวันที่ยังถูกอยู่แล้วเรามารู้ก่อนเราก็ได้ของดีก่อน
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท เปิดตัวแอป SK Amulet แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลังสูงสุดถึง 7 รูป และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที SK Amulet เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
พี่อดุลย์
ถ้าพระกุพระตะวันตกก็ เราต้องเข้าใจคำว่าพระกรุก่อน นะ พระกุนี่ก็คือพระเครื่องที่ ไม่ได้ทำแล้วแจกเลยทำบรรจุไว้ ในเจดีย์ ทำบรรจุไว้ในเจดีย์ทำบรรจุไว้ใน กำแพงโบสถ์ทำบรรจุไว้ ในหลังคาอุโบสถ แล้วผ่านระยะเวลาไปหลายหลายปี จึงเปิดออกมาก็เรียกว่าเขาพระเข้ากรุ เหมือนเขาเด้งข้าราชการเข้ากรุอ่ะก็เอาเข้าไปไว้ไปเก็บตัวไว้ก่อน ถ้าเกิดพูดถึงว่าพระกุอายุ นะหลายๆร้อยปีเป็นเบญจภาคีเมืองไทยยอดขุนพลนะครับก็คือพระท่ากระดาน ซึ่งมีการนะไปขุดเจอ นะจากวัดท่ากระดานจากในถ้ำ นะจากในเจดีย์วัดเหนือจากในเจดีย์ นะครับวัดทุ่งลาดยา อันนี้เราเรียกว่าพระ กรุ นะอายุที่ผ่านหลายร้อยปี นะครับก็เป็นพระเนื้อตะกั่วสนิมแดงเสียเป็นส่วนมาก นะเป็นพระเนื้อตะกั่วสนิมแดงเสียเป็นส่วนมากว่าไงครับเจ้ารัฐภูมิ นะได้แชมป์ไหมวันนี้ ที่ ชันทราชิชันทราสบายดีสบายดีครับ นะพี่ชัยวัฒน์สวัสดีครับพี่ชัยวัฒน์นะโพงาม พี่อภิสิทธิ์สวัสดีครับพี่ดำรงเนินกลางพี่กิตติพี่ไพบูลย์พี่เถลิงศักดิ์นะครับพี่วิรัตโพงามพี่อดุลสวัสดีทุกท่านเลย
อยากฟังเหรียญพ่อเงินแจกวัดดอนคา พี่วิรัช
ก็พ่อเงินแจกวัดดอนคาก็คือเขาก็ไปเอา นะครับเขาก็ไปเอาเหรียญที่พ่อเงิน วัดนายหอมมาท่านได้ทำไว้ นั่นแหละครับเอามา แจกให้เป็นของที่ระลึกของงานปิดทองฝังลูกนิมิต นะครับต้องบอกว่าในตอนนั้นน่ะ ก็เหมือนในตอนนี้แหละครับถ้าวัดใดวัดหนึ่ง อยากจะ หาทุน นะหาทุนในการบูรณะสร้างโบสถ์ นะซ่อมแซมนะฮะศาสนสถานที่ชำรุดก็จะไปขอบารมีพระเก่งๆนะครับเพื่อเอามา แจกเพื่ออยากให้คนมาทำบุญเยอะๆ ก็เหมือน ทุกวันนี้วัดถ้ำหอจะอางก็ใช้บารมีพ่อพัด ใช่ไหมหลวงปู่หลิว ถ้าวัดไหนเนี่ยก็จะไปเชิญหลวงปู่หลิวมาปู่หลิวก็จะมาแจกวัตถุมงคลญาติโยมก็จะแห่แหนกันมากราบหลวงปู่กราบพระเกจิดังๆในตอนนั้น ก็วัดดอนคาก็เช่นกันครับวัดดอนคาตอนนั้นนะเจ้าอาวาสก็คือพระครูธรรมสาธิตวันพระอาจารย์วัน วัดดอนคา นะครับก็ทำการสร้างโบสถ์ นะก็ต้องบอกว่า นะปู่ผมก็ยังมีส่วน นะช่วยในการ นะทำบุญ นะหารายได้สร้างโบสถ์วัดดอนคาเป็นวัดของชาวลาวโซ่ง นะครับ หลวงพ่อวันเนี่ยเป็นคนบ้านลาวโซ่งตากแดดดอนคาตากแดดดอนคาสแกลาย ดอนพรมเนี่ยอยู่ในละแวกนั้นน่ะเป็นลาวโซ่ง นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะพระเกจิที่ ดังที่สุด ที่มีชีวิตอยู่ในขณะนั้นก็คือพ่อเงินวัดดอนยายหอม พ่อเงินท่านก็พ่อวันเนี่ยก็จะไปกราบพ่อเงินบ่อยพ่อเงินก็จะเดินทางนะ เพราะมันก็ลัดทุ่งดอนขนาดไว้นิดเดียว บางคนก็ไม่รู้หรอกครับว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าจะไปดอนขนาดเนี่ยก็เดินจากวัดดอนคา นะ ลัดทุ่งไปสะพาน15 วา ก็จะถึงเปิดประตูกว้างๆเลยลูกนะลัดทุ่งไปประตูห้องน้ำถ้าหนูเปิดแคบอ่ะมันจะก้อง นะครับก็คือเดินทะลุนะทุ่ง นะ ลำพญาสะพาน15 วาก็จะถึงดอนขนาดถ้าตัดเป็นเส้นทางตรงก็น่าจะประมาณสัก ไม่น่าจะเกิน10 โลมั้ง5 โล 5 โล 10 โลประมาณเนี้ย ซึ่งวัดดอนคาเนี่ย ปิดทองฝังลูกนิมิตปี 2500ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนั้นเหรียญ2500ยังไม่ได้สร้าง นะครับพระที่เอามาแจกในงานปิดทองอ่ะจึงเป็นบล็อกปี 2499หน้าตาก็จะประมาณไหนล่ะผมมีวันนั้นแบ่งไปแล้วเนาะมีอีกไหม มีเหรียญเลี่ยมอยู่ไม่ใช่เหรอลูก เขามีเป็นถาดเลยนะลูกเหลือแค่นี้เหรอลูก
ไม่เห็นเลยเหรอ
โอ้โหเขามีเยอะมากเลยนะ
ที่ไหน
อยู่ในห้องอะไรลูก ในเก๊ะ ในห้องแรกใช่ปะล่ะ ห้องเก็บพระห้องแรก อ่ะมีเหรียญเลี่ยมอยู่ใช่ไหมให้เขาดูก่อน สนุกเรื่องเนี้ย
เอาเงินใช่ไหม
เพราะเงินไงเพราะเงินวัดดอนที่แจกวัดดอนคา อ่ะค่อยๆหาแล้วกัน นะครับ ก็ไปเอาพระที่พ่อเงินท่านได้สร้างและเสกไว้ตอนปี2499บางที่ก็บอก98อ่ะก็จะ98 99ก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ มาแจกก็แจกไม่หมดหรอกครับ เพราะว่าตอนนั้นนะฮะชาวบ้านมาทำบุญก็อาจจะไม่ได้เยอะนะก็ไม่หมดก็เอาพระเหรียญหลวงพ่อเงินเนี่ยที่เหลือเนี่ยใส่ไว้ในหลังคาโบสถ์ นะฮะซึ่ง คนที่ได้รับเหรียญพ่อเงินตอน งานปิดทองจากวัดดอนคาปี2500เนี่ยเขาก็พูดกันตลอดว่าเนี่ยเหรียญพ่อเงินมาแจกเหรียญพ่อเงินมาแจกก็ชาวบ้านเขาก็รับรู้ก็พูดเหรียญพ่อเงินมาแจกเหรียญพ่อเงินมาแจกปี2500ก็ตอนนั้นนะอูเอกสินน่ะ ตอนปี2500พระยังไม่แพงใช่ไหมพระมาเล่นมาแพงกันก็ตอนปี2530กว่า คนเขาก็หาเหรียญพ่อเงินกัน นะอูเอกสินนะก็ได้ข่าวว่าถ้าหลวงพ่อเงินที่มาแจกที่เนี่ยปี 2500 มีมาแจกวัดดอนคานะ อูเอกสินเนี่ย เป็นอู่ต่อหลังคารถสองแถว นะก็ให้ คนมาหา ก็ไม่ได้เหรียญบล็อกที่ข้างหลังเป็นเลข 2500 อะครับ ก็จะได้เหรียญบล็อกไม่มีพศ ก็ซึ่งเป็นเหรียญหน้าวัดดอนคาเนี่ย ทำไมหาไม่เจอเหรอลูก วันนั้นหนูหยิบเหรียญเลี่ยมมาวางให้พี่ไม่ใช่เหรออันนั้นเปล่าแถวนั้นเปล่า หนูยังบอกเลยว่าเนี่ยเหรียญเลี่ยม อ่ะ
สามีนะ
ไม่ต้องตื่นเต้นหนูค่อยๆเปิดอ่ะหนูก็เจอ นะครับบางคนไม่รู้ว่าเหรียญหน้าตาเป็นยังไงก็ต้องหากันนิดนึง นะค่อยๆหาไปเดี๋ยวก็เจอ อ่ะก็ แต่เดี๋ยวนี้ไม่สวยนะ อ่ะหน้าตาก็เป็นแบบนี้ เอาถาดเปล่ามาลูก หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ คุยเรื่องพระกันทุกวันก็เพลิดเพลินผมก็ชอบได้คุยเรื่องพระกันมีคำถามอะไรน่าสนใจไหม
แบบนี้ขึ้นคอสบายใจ
อ๋อพระแท้ก็แขวนได้อยู่แล้วครับจะแขวนจะเก็บก็เก็บพระแท้ พระแท้ก็จะมีประวัติต่างๆเหล่านี้
ขอบคุณความรู้ดีๆครับ วันนี้ฟุตบอลอาจารย์ได้แชมป์ด้วยครับ
ได้แชมป์ด้วยเหรอ
แล้วก็ สวัสดีครับพี่พัชร
อ่ะก็คือเรื่องราวของเหรียญนี้ อันนี้ไม่สวยจมูกไม่รอยชำรุด นะครับ ก็เป็นเหรียญบล็อกนี้ นะอูเอกสินก็ หาซื้อไปได้ไม่เยอะ เพราะว่าบล็อกหน้าตาเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับ เหรียญปี 2500 ของวัดดอนยายหอมที่รับจากดอนยายหอมแต่จริงๆเหรียญเนี้ย คนที่ได้รับก็รับจากวัดดอนทั้งหมดนะครับ ในตอนปี 2499 อ่ะนะ
ชัดเจนครับบล็อกนี้พระมาแพงประมาณปี31ตอนรัฐบาลท่านชาติชาย
นะคราวนี้ เหรียญเนี้ยก็ถูกเก็บอยู่หลังคาโบสถ์ คราวนี้มันจะมีคือตอนนั้นนะมี เวลาเข้าแถวเรียนที่โรงเรียนอ่ะ ครูสิริ นะครับครูสิริอดุลสิริ นะครับ ก็จะอยู่ที่โรงเรียนวัดดอนคาก็สอนครูสนิท พ่วงอยู่เนี่ยอยู่ในยุคผมเนี่ยแหละตอนผมเข้าแถวเรียนอ่ะ ครูสนิทครูสิริ ก็จะบอกว่าเนี่ย ในโบสถ์บนโบสถ์ในโบสถ์เนี่ย มีพระอยู่นะ ก็จะชี้ไปไอ้ตรงที่เป็นคล้ายๆคอหงส์อ่ะ
อืม
เนี่ยวันนี้มีพระพระเงินอยู่นะนักเรียนไปเรียนกี่ยุคกี่สมัยอ่ะครูก็จะบอก
อืม
ก็เหมือนนะครูเนี่ยตอนบรรจุเนี่ยครูอาจจะเป็นกรรมการวัดแล้วก็บรรจุไว้
อ๋อครับ
ก็บอกว่าในนี้มีเหรียญพระเงินนะในนี้มีเหรียญพระเงินนะ ฐานพระประธานก็มีพระนะ
อืม
มีพระ ชุดหนึ่งบวชตอนปี35
อืม
ถ้าผมจะไม่ผิดนะปี35ยุคนั้นเจ้าอาวาสชื่ออาจารย์พาน พระที่ไปบวชเนี่ยก็จะมีพระหยดชื่อคุณไหม พระหยดพระเสริมพระสอน
อืม
บวชกัน นะก็เป็นพระชุดที่ จะเรียกอะไร ยามว่างท่านก็จะเสพสมุนไพร
อื
ท่านก็จะสมุนไพรเนี่ยมาใส่กระบอกไม้ไผ่
ม
นะครับแล้วท่านก็จะเสพเป็นยากัน
เช็ค
นะเขาเรียกว่าถ้าง่ายๆก็พระเสกกัญชา
ครับ
ก็จะเป็นยุคที่วัดดอนคาโด่งดังมาก นะว่า มีพระชุด hardcore เนี่ย
อืม
อยู่พระชุดเนี้ย นะก็เหมือนกับว่าเขาก็คิดอะไรดีๆกันไม่ค่อยได้อะ แต่เขาคิดดีได้อย่างหนึ่งว่าถ้าจะลาสิกขาแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้พระเหรียญหลวงพ่อเงินชุดเนี้ย ที่เขาหากันแล้วหาไม่ได้เนี่ยออกไปเผยแพร่
อืม
ก็เลยทำการเสาะหาว่ากลุ่พระพ่อเงินเนี่ยอยู่ตรงไหนเรียกสั้นๆก็คือขโมยนั่นแหละ
อืมอืม
ก็ ไปงัด กุญแจใต้ฐานพระประธาน
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะข้างอุโบสถเนี่ยก็จะมีกุฏิหลวงตาอยู่องค์หนึ่งชื่อหลวงตาเชยคุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมเล่าได้เป๊ะก็ผมอยู่ที่นั่นเรียนที่นั่นบวชที่นั่น นะครับก็ล่าสุดที่ผมเอาคอนเสิร์ตจ้าไปแสดงที่วัดดันคากับวัดนั่นแหละครับ
อ่าใช่
วัดบ้านเกิดผม ที่คนเราบอกว่าเหรียญเนี้ยสร้างปี05มั่งสร้างปี1กว่ามันบอกผมบอก คุณไม่ต้องเถียงได้ไหมนะพาบ้านผมเนี่ยบ้านเกิดผมเลย
อืม
พ่อผมอะเป็นคนเดินเป็นเด็กๆอะ วิ่งตามหลวงคือ ตอนนั้นน่ะก็เป็นพระแต่ตอนแก่เขาเป็นหลวงตาจันนะ
อืม
ตอนหนุ่มๆก็เป็นหลวงพี่จัน
อืม
ก็วิ่งลัดทุ่งนองขนาดก็เอากระบุงเนี่ยไปหาบมา
อ่า
สมัยก่อนไม่มีรถ
อ่าใช่พี่ไม่มีรถ
ปี 2500ไม่มีรถ
เรือ
มีเรือ
อืม
เรือก็ไปไม่ได้
ไปไม่ได้อีก
เรือไปไม่ได้ต้องเดินลัดทุ่งเอา
อยู่ในทุ่งอืม
เดินลัดทุ่งเอาก็เดินไปแบกกันมานะครับก็คือเหนื่อยก็วางนะก็แบกกันมาไม่ได้ไกลมากอ่ะไม่เกิน10 โลอ่ะ ลัดจากดอนคาไปวัดดอนเยหอม นะครับพระชุดนี้ก็ ไปงัดใต้ฐานพระประธานใต้ฐานพระประธานไม่มีเหรียญพ่อเงินนะ
อืม
แต่ใต้ฐานพระประธานมีพระเนื้อดินหลวงพ่อวัน ก็ยังมีคนอ่ะเอาพระ
อืม
ใต้ฐานพระประธานที่เป็นพระเนื้อดินพ่อวันอ่ะแล้วก็เป็นสมเด็จหลังยันนโมพุทธายะ
อืม
เนี่ยมาลองใส่ปากปลาช่อนแล้วก็สับคอไม่เข้า
อืม
สมัยก่อนเขาจะลองมาในแพทเทิร์นเลยเอาเพราะปลาเนี่ยคือถือว่าเป็นของที่ทำกินทำกับข้าวได้
อืม
ยังไงก็ฆ่าตายอยู่แล้ว
ใช่พี่
ฆ่าปลาเนี่ยถือว่าไม่บาปเพราะเอาเป็นอาหาร
อืม
ก็ลองเอาพระใส่เนี่ยแล้วก็เอามีดปังตอเนี่ยสับคอปลาไม่เข้า
โอ้โห
นะครับ
ออกวัดวังน้ำขาวทันพ่อเงินไหมครับ
ก็ทันทั้งหมดวัดวังน้ำขาวก็เป็นอีกหน้าหนึ่ง นะครับ
แล้ว
แล้วคราวนี้เหรียญเนี้ย นะชุดนั้นแหละครับ หลวงตาเชยอ่ะก็ไม่รู้ว่าท่านคิดอะไรนะ พระจะกันคุณ อะ ไปงัดอะไรกัน
อืม
นี่ ก็ เห็นเปิดฐานพระประธาน มาหาพระใช่ไหม มันไม่ได้อยู่ที่ท้าประธานหรอกมันอยู่บนหลังคานู่น
อ๋อ ผิดที่
บนหลังคาโบสถ์จะมีช่อง
อ่า ช่องเอาไว้ซ่อมแซม
หลวงตาเชยอ่ะอาจจะคิดว่าไม่มีใครปีนขึ้นไปเอาได้
อืม
แต่พระชุดนี้เขาฉลาดนะ
ฉลาดเลย
เขาก็เอาบันไดไม้ไผ่อ่ะ
พลาด
ต่อกันสองอันมัดแล้วก็พาดอันเดียวไม่ถึง
ไม่ถึงใช่
เพราะหลังคาโบสถ์สูงมาก
สูงเลย
ก็เอาหลังคาไม้ไผ่ที่เป็นขั้นๆเป็นบันไดขั้นๆอ่ะ
อ่า
มัดกันสองอันแล้วก็ต่อขึ้นไป
ทอด โอ้สุดจริง
ก็ไปได้พระ ลงมา พระก็มาจุดในบาตรพระแล้วก็มีภาพขี้ปลวก
อืมอ๋ออ่าใช่พี่
เห็นไหมเหรียญมะเงินน่ะ
อืม
จะมีปลวก
อืม
จะมีคราบปลวกอันนั้นคือชุดที่อยู่ในหลังคาโบสถ์
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท เปิดตัวแอป SK Amulet แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผลยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลังสูงสุดถึง 7 รูป และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที SK Amulet เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
นะ สาเหตุที่วัดดอนคาได้เหรียญบล็อกนี้มาเนี่ยเพราะปี2499เนี่ย ยังไม่ทำเหรียญหลังปี 2500แต่ในวัดในจังหวัดราชบุรีอ่ะที่ได้เหรียญปี2500มาแจกในงานอ่ะคือวัดแหลมทอง
อ๋อ อืม
วัดแหลมทองน่าจะปิดทองปี0หลังปี07อ่ะ
อืม
ต้องหลังปี07 เพราะ
อืม
ในหลังคาโบสถ์วัดแหลมทองอ่ะเมื่อปีประมาณ50กว่านะครับบูรณะ
อืม
ได้เหรียญแล้วว่าเงินออกมาแล้วก็เหรียญ07
เซมา
เหรียญเสมาเล็ก 07ผิวเป็นผิวไฟนะกับเหรียญพ่อเงินธัญหอมบล็อกขยื่นอ่ะ
อืมอืมอืม
หมายความว่าทำไมบล็อกขยื่นก็คือบล็อกสวยๆแจกหมด
อืม
บล็อกขยื่นเนี่ยก็คือนะเหมือนกับไม่สวยอ่ะก็ไม่ค่อยได้แจกวัดแหลมทองไปขอก็ได้เหรียญบล็อกนั้นมา
รู้คุณค่าทุกอย่างประวัติของเขาดีใจได้นำมาเผยแพร่ให้แฟนเพจรู้จัก
อ่ะ คือเก็บพระให้ประสบความสำเร็จเก็บพระให้มีความสุขคือเห็นแล้วต้องรู้ว่าหลวงพ่ออะไรแล้วรู้ว่าท่านเก่งยังไง ยิ่งรู้ที่มาที่ไปคุณก็จะยิ่งมีความสุขในการได้เห็นพระองค์นั้นทุกๆครั้งที่เห็นที่ส่อง
เสมา 2,500 ยัง 2-3 หมื่นเลยครับอาจารย์
ก็ พระเครื่องเนี่ยไม่ได้ผิดที่พระ
อืม
ผิดที่คนพูดคนแรก
อืม
พระเครื่องที่คนรู้พูด
อืม
ก็แพง
ใช่
พระเครื่องที่คนไม่รู้เดา แล้วพูด ก็ถูก
อืม
แต่ก็เป็นโชคดีของพวกเราถ้าวันที่ยังถูกอยู่แล้วเรามารู้ก่อนเราก็ได้ของดีก่อน
ที่สุดของที่สุดแล้วครับเหรียญนี้แบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์
ตอนนี้แพงก็เมื่อก่อนก็เหรียญ 1,000 กว่าบาทเดี๋ยวนี้เหรียญเป็นหมื่นถ้าสวยๆเป็นหมื่น
ใช่ เหรียญนี้เป็นหมื่นครับ
ถ้าสวยๆเป็นหมื่น
แบ่งแฟนเพจเลยครับอาจารย์
นี่เห็นไหม นี่
โอ้โห
ก็คือเหรียญเนี่ยเป็นผด
อืม
นะเป็นผดเพราะอะไรเพราะว่า นะเอา บล็อก เก่ามาปั๊ม
อืม
บล็อกเก่ามาปั๊มเหรียญจะเป็นผดปกติพวกเราเข้าใจใช่ไหมครับ นะก็เหมือนกับเหรียญพระเงินรุ่นแรกเห็นป่ะ พอรุ่นสองใช้บล็อกหน้าเดิม
อืม
ก็จะเป็นกากที่เรียกว่ากาก2กาก3
อื
อ่ะพอรุ่น2500นี่ก็กากขึ้นเละเทะเลย
ม อ่า
แชมป์นะครับขอบคุณครับโตเต๋นี่ ซื้อวัดที่รู้เป็นและรู้ขอบคุณโตเต๋มากมาช่วยเป็นกองหลังให้วันนี้
เหรียญนี้ถ้าปี 2500 โดน 2 ถึง 3 หมื่นพอเงินทันพอเงินใช้ได้ทุกรุ่น
ใช่แต่ถ้าการเล่นมักก็ง่ายๆเรียงตามรุ่นอันไหนเก่ากว่าอันไหนเก่าก็จะมักเล่นเรียงตามพศอ่ะเสียเป็นส่วนใหญ่ อยากรู้ประวัติพ่อเงินเล่าให้ฟังอยากรู้ประวัติอะไรอีก
อยากรู้ประวัติอะไรอีก สวัสดีพี่สุนทรครับฟังพี่โอมาแป๊บเดียวเข้าใจดีกว่าฟัง YouTube ติดตามมาตลอด พระสมเด็จรุ่นหนึ่งลงกุหลวงพ่อสง่าหนองม่วงสร้างประมาณปีไหนครับ
เอาง่ายๆนะพี่ผมเอาแค่ว่าทันเป็นใช้ได้
อืม
ผมมาเป็นคนที่ไม่ค่อย คือเอาง่ายไม่มีใครรู้หมดทุกอย่างหรอกสำหรับผมอะหลวงพ่อมรณภาพปีอะไร ถ้าของนั้นอะก่อนหลวงพ่อมรณภาพคือใช้ได้หมด นะเอาเล่นง่ายๆเล่นที่ทันโอ้โหลองแกะ นี่พระบ้านนี่มาอย่างนี้แหละไหมนี่
ผมดูพระเป็นเพราะอาจารย์โอ๊ตนี่แหละครับทั้งเหรียญทั้งพระสมเด็จดูพระด้วยความเก่าและเอกลักษณ์ฟิล์มพระเข้าใจง่ายที่สุด
ถ้าดูพระที่ความเก่าจะเล่นพระง่าย
ประวัติวังน้ำขาวมีไหม
ทำไมจะไม่มีล่ะก็รูปหล่อที่แพงที่สุดออกที่วัดวังน้ำขาว
ไอ้ยิ้ม
วัดวังน้ำขาววัดบางช้างใต้ อะไรทำให้เราสงสัยว่าไม่มีเอา
นั่นน่ะดิ
อะไรทำให้เราสงสัยในพระแท้
เสาห้าสีมาแยกดูแบบไหนพี่โอ้โห
ทำไมต้องแยกอ่ะ เดี๋ยวก่อนผมไม่เข้าใจครับคือเอาง่ายว่าทำไมต้องแยกก่อน
ใช่ครับที่เรียกว่ายิ้ม
แปะยิ้มไง
ไอ้ยิ้ม
รูปเหมือนปั๊ม
เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับแปะยิ้ม
ถ้า 2,500หล่อโบราณถ้ารูปเหมือนปั๊ม
ใช่
ก็ใช้การปั๊มตัดอ่ะ
ปั๊มตัด
ทำไมสงสัยพระแท้กันจังไม่เข้าใจ
อาจารย์แกะอะไร
แกะกล่องพระเครื่อง
แกะกล่องฝาเครื่องครับ
ของแฟนเพจส่งมา
โอ้ รอชมรอชม วัดบ้านผมเองพระ
โน้ตโน้ตเปิดนี่ชักข่าวว่ายกมาไม่ได้
อ๋อโอเคก็วางไว้ลูกวางไว้ไม่เป็นไรขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่ แล้วเขาจะเป็น นักเล่นพระไอ้คนที่หาพระส่งผมอยู่คนหนึ่งนะคนเนี้ย ผมชอบเขาตรงไหนรู้ไหมแบงค์ เขาเอาพระส่งมาให้ผมนะ แล้วเขาก็จะเขียน แบบเนี้ย แต่ราคาเนี่ยเขาจะไม่เคยใส่ลูกน้ำตรงจุดเลย อันนี้กี่บาท
10,000
แล้วถ้าใส่ลูกน้ำเป็นอะไร
1,000
แล้วก็จะเขียนแบบนี้ทุกครั้งที่ส่งมาให้ผม
คลาสสิก
เขาเป็นคนที่ส่งหาผ้าบ้านเนี่ยส่งมาให้ผม
ปิดเท่าไหร่ครับกล้องนี้
ก็เปิดกันสดๆ
โอ้ สมเด็จสมเด็จ
ก็เปิดกันสดๆ
เพจน้ำดีประเทศไทยไร้คุณภาพแห่งชาติต้องยกให้พระเครื่องสันขวาน
ขอบคุณครับซึ่งพระบ้านที่เขาส่งมาให้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนะจะมีคำว่าพระบ้านที่เขาส่งมาเนี่ยจะมีทั้งแท้และไม่แท้ บางบ้านแท้ก็แท้เลยบางบ้านเนี่ยแท้ปนเก๊ก็แท้ปนเก๊ นี่เขา
แจวแจวทั้งนั้นเลยมาเหมามาแล้วโอ้โห
อย่างนี้ไม่แท้
ใช่เก๋แต่งสี
นะครับเขาจะเป็นน้องคนหนึ่งที่เขาหาตังไปเรียน
ฟังไปเรียน
หาตังไปเรียนเขาก็หาพระส่งให้ผม นะมาตั้งแต่ โอ้ย 2-3 ปีแล้ว เอ๊ะหน้าตะโพนพ่อเต๋ตรงนี้ก็งงดีเหมือนกันพ่อเนื้อแปลก
ยกชุดเท่าไหร่ครับ
ผมให้คุณเหมาไม่ได้ถ้าผมยังไม่ได้ตรวจสอบให้ครบว่ามีแท้กี่องค์มีเก๊กี่องค์ ใช่ไหมครับถ้าไม่ได้ตรวจสอบว่ามีแท้กี่องค์มีเก๊กี่องค์ก็ยกให้ไม่ได้
ขอแบ่งสมเด็จแท้ๆสักองค์ครับอาจารย์ พุทธปากพ่อพินหลังมิมาทันพ่อพินไหมครับ
เดี๋ยว แต่อย่างเงี้ย ทันครับ
ทันครับ
อย่างนี้แท้แน่ นี่อย่างนี้แท้ปี22
พ่อคูณ
พ่อคูณ
พ่อคูณปี22หน้าตะโพนดีไหมครับพี่คงนพศูนย์
เนี่ย เป็นเนื้อแปลกๆอย่างนี้ก็แท้กระไหล่อย่างนี้แท้เลย อันนี้น่าเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
โอ้โห
นี่พ่อสีลิงดำอันนี้ก็แท้ นะครับ อ้าว เดี๋ยวค่อยไปดูกันถ้าเป็นชุดสมเด็จแท้ก็โอเคแม่มี เนี่ยแสดงว่าบ้านเนี้ยสะสมพระมีทั้งแท้และเก๊ปนกันเก๊ก็เยอะนะ เนี่ยเก๊ก็เยอะ
วัดไซปี22พ่อคูณ
เก๊ก็เยอะในถุงนี้อ่ะก็
ราคาพ่อคูณครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับพี่
เดี๋ยวค่อย เพราะว่ามันมีเก๊ปนแท้แล้วต้องไปตกลงราคาเขาใหม่
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท เปิดตัวแอป SK Amulet แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลังสูงสุดถึง 7 รูป และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที SK Amulet เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย